มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูการ draft ฮีโร่กันก่อนนะ เกมนี้เนี่ยฮีโร่ offlane เขานะครับผมเป็น Florentino เนาะตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะเอาชาร์ลอตไปเล่นกับฟอร์เรนนะครับแต่ชาร์ลอตเนี่ยมันแพ้ฟอร์เรนนะครับเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอา Ryoma มาป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมของ Ryoma นะครับต้องขอออกตัวก่อนว่า Ryoma เนี่ยซีซั่นนี้ผมเล่นครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งหรือว่าครั้งที่สองนะครับเรื่อง skill play เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะพยายามสนใจการเดินเกมนะครับเพราะว่า skill play Ryoma ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับแต่เราจะเน้นเรื่องการเดินเกมนะเกมนี้เนี่ยผมเล่นอยู่ที่แปดสิบกว่าดาวนะมาครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมนะอย่างแรกเนี่ยผมจะอัพ skill หนึ่งแล้วก็ข้ามคือนะแล้วก็ skill หนึ่ง สองครั้งนะครับไอเทมที่เราซื้อเนี่ยจะเป็นรองเท้านะเพื่อที่เราเนี่ยจะรีบไปคุมพุ่มให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้กดดันฟอร์เรนในช่วงต้นเกมนะวิธีการเล่น Ryoma เนี่ยเคลียร์แล้วก็เติมก่อนนะครับช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยเราชนะฟอร์เรนอยู่แล้วนะพุ่มที่เราจะยึดเนี่ยก็คือพุ่มนี้นะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยเขาเข้าพุ่มเร็วนะเขาก็เลยเห็นเรานะครับ แต่เราก็ยังตอดเลือดได้อยู่นะ อ่าตอนนี้ก็พยายามกดดัน wave นะครับ อ่าฟอร์เรนเหมือนเขาจะฝืนเคลียร์นะแล้วก็พยายามอ่าเคลียร์ creep ให้เวลสองก่อนก็ดีนะครับแต่ผมเนี่ย ยังไม่ชัวร์ในการเล่น Ryoma นะจังหวะนี้ผมก็เลยเคลียร์ช้านะครับ อ่าแต่ฟอร์เรนก็ หายไปครึ่งหลอดนะครับ เลือดนะ อ่าตอนนี้ก็พยายามชิงเชิงกันลาดปูนะครับ เราก็จะรอมี skill หนึ่งนะ แล้วเราค่อยเล่นนะครับ อ่าพอมี skill หนึ่งก็ลองเล่นไปนะครับ อ่าก็ได้ flicker นะก็เกือบได้ฟอร์เรนด้วยนะครับจังหวะนี้ก็คุ้มมากนะ ชิ้นแรกเนี่ยใครที่ช่ำๆเนี่ยก็สามารถออกเป็นรองเท้าลด cooldown ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ได้มั่นใจฝีมือตัวเองขนาดนั้นนะเราก็เลยออกเป็นรองเท้าซีซีนะครับเอาชัวร์นะ อ่าตอนนี้ผมก็พยายามให้ creep ตัวเล็กเนี่ยตายนะครับเพื่อที่จะให้ฟอร์เรนเนี่ยไม่ได้ตังค์นะ จังหวะนี้ลิเลียมาเติมนะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยเขาแทงมาก่อนเนาะผมก็เลย stun ไม่โดนนะครับถ้า stun โดนเนี่ยน่าจะได้ kill ฟอร์เรนนะตอนนี้เนี่ยเลนบนมีสามตัวนะครับเขาพยายามจะเคลียร์ก่อนเนาะเราก็ต้องพยายามรอกันในป้อมนะครับ ถ้าไม่มี skill หนึ่งเนี่ยเราจะไม่ค่อยแหลมนะ ป่าเราจบล่างนะครับป่าเขาจบบนเนาะเราก็ต้อง save นะครับในช่วงเลเวลหนึ่งถึงสองนาทีเนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่าป่าเขาจบไหนนะ ถ้าเรารู้ว่าป่าเขาจบเลนเราเนี่ยเราก็ต้อง save นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ย roam ก็จะรายงานอยู่แล้วนะ ว่าจบไหนนะครับแล้วก็ต้องดูข้อความเพื่อนด้วยนะตอนนี้เรารีเลือดเสร็จแล้วเราก็จะรีบไปช่วยมังกรนะครับ offlane เนี่ยสำคัญมากนะควรเคลียร์แล้วก็เติมนะครับ พยายามสนใจ object ด้วยนะครับไม่ต้องสนใจ creep เยอะนะ อ่าเราได้มังกรแล้วนะครับเราก็จะมารอแท็กกลางต่อเลยนะครับพอเราแท็กกลางแล้วเนี่ยตาม timing ของเราต้องเคลียร์กลางแล้วก็ไปบนนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราไปเวทนะเราก็จะมาดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะครับแล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยไม่ได้ไปบวกนะผมก็เลยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นไปนะแล้วเราเนี่ยก็มาเคลียร์ creep นะครับ อาจจะเห็นว่าจังหวะนี้เนี่ยฟอร์เรนเนี่ยเขาเคลียร์ก่อนนะ พอเราเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยวิ่งไปนะครับเราก็ต้องรีบหาฟอร์เรนแล้วนะ อ่าจังหวะนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับฟอร์เรนนะฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะแทงล่างนะครับเราก็จะเปิด map ให้เพื่อนนะอ่าจังหวะนี้เราก็จะมาเล่นกับฟอร์เรนนะครับ เราอย่าให้ฟอร์เรนไปเติมคนเดียวนะ ไม่อย่างนั้นคนเราจะน้อยกว่านะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามคุมฟอร์เรนไม่ให้ไปคนเดียวนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็มาเล่นไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยผม skill สองไม่ติดนะครับ แต่ก็ยังได้ kill ฟอร์เรนนะครับ แล้วใน minimap จะเห็นว่า wave บนเนี่ยเราเสีย wave creep ไป wave หนึ่งนะฟอร์เรนเขาก็เสียนะครับเรามายืนเชิงกันนานนะครับเลยทำให้เสีย wave นะเวลาเราเล่น off เนี่ยถ้า off เขาได้ wave creep เราก็ควรได้ wave creep นะครับเราพยายามอย่าให้จนกว่า offlane เขามากนะไม่อย่างนั้นจะเล่นยากนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยควรรวยกว่าเขานะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเวลาว่างๆฟอร์เรนตายมี object อะไรแล้วก็เก็บไปนะ อ่าแล้วก็พยายามเคลียร์ creep นะครับเคลียร์แล้วก็เติมเคลียร์แล้วก็เติมนะครับ อ่าจะเห็นว่าผมเนี่ยเคลียร์แล้วก็วิ่งไปเลยนะเราจะไม่ดักนะครับเพราะว่าเรา burst ฟอร์เรนไม่ตายนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้นะครับลิเลียเนี่ยเดินมาเนาะแล้วก็ติ๊กรวมนะครับแล้วก็ ดักตรงพุ่มเนาะ อ่า timing เนี่ยฟอร์เรนเดินมาประมาทนะครับจังหวะนี้ก็ได้ kill ไปเลยนะถือว่าดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าใกล้สี่นาทีแล้วนะครับเราก็จะรีบเคลียร์ creep นะแล้วก็พยายามเอาป้อมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมระแวงเอเลนดอร์ด้วยนะครับเมื่อกี้เอเลนดอร์ยังไม่ได้โผล่ใน minimap นะ พอเราเห็นว่าเอเลนดอร์เนี่ยโผล่กลางแล้วนะครับเราก็จะรีบตีป้อมเลย ตอนนี้เนี่ยเราจะเก็บ skill หนึ่งไว้นะครับ เวลาเราเล่นกับฟอร์เรนเนี่ยเราควรมี skill หนึ่งเอาไว้หนีนะ ไม่ได้เอาไว้สู้นะครับ อ่าพอฟอร์เรนมาแล้วก็ต่อแล้วก็ออกเหมือนเดิมนะครับ อ่าจังหวะนี้ฟอร์เรนเขาลำสวนนะ พอเราไม่มี skill แล้วเราก็รอ skill cooldown ให้เสร็จนะแล้วก็ค่อยเล่นตอดเหมือนเดิมนะครับอ่าจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยก็น่าจะรำคาญเรามากนะครับ เวลาผมเล่นฟอร์เรนเนี่ยผมก็รำคาญนะเวลาเจอ Ryoma นะครับยิ่งเจอ Ryoma พวกเม็ดส้มเม็ดอะไรเนี่ยครับน่ารำคาญมากนะ อ่าระหว่างนี้เราก็จะดักฟอร์เรนนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยคิกซี่มาทำเลนผมเนาะผมก็เลยต้องออกก่อนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยติดประมาทนิดนึงนะครับตรงที่ flick ช้าไปนะ อ่าระหว่างนี้เราไม่มีเลือดครับแล้วก็มาดูดเลือด creep แล้วก็รอเคลียร์ wave บนต่อเลย อ่าตอนนี้คิกซี่ลงไปกลางแล้วนะครับฟอร์เรนเนี่ยน่าจะมี ulti แล้วนะเราก็ต้องรอ skill cooldown เหมือนเดิมนะครับ ตอดแล้วก็ออกนะฟอร์เรนเนี่ยเขาอยากลำใส่เรามากเลยนะอ่าจังหวะนี้นาคอสมานะครับแต่เราเนี่ย ไม่น่าทันแล้วนะจังหวะนี้ฟอร์เรนเขา flicker นะครับผมก็เลยโฟกัส creep แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนาคอสเลยนะ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนก็ตายแล้วนะครับผมใน minimap เนี่ย เลนล่างเนี่ยโผล่สี่ตัวนะตอนนี้เราก็จะรีบเอา creep แล้วก็ไปช่วยเพื่อนตี dark เลยนะครับป้อมเนี่ยแตกแน่นอนอยู่ละ อาจจะเห็นว่า wave บนเนี่ย creep สูงแล้วเนาะ เราก็มาเล่นกลางแล้วก็อาจจะต้องไปเติมล่างนะครับเราก็ต้องดูเกมอีกทีนึงนะครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเอเลนดอร์อยู่ L ขวาเนาะคลิกซี่อยู่ L ขวานะครับเราก็ต้องระวังนะ ผมก็จะคุม L ซ้ายไว้ก่อนนะครับ อ่าพอ creep มาเนี่ยเราก็เคลียร์ creep นะ จริงๆจังหวะนี้ก็แอบประมาทนิดนึงครับผมตรงที่เราแทงพุ่มขวาไปแบบไม่ได้เห็น map นะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเอเลนดอร์กับคิกซี่ดักพุ่มนะครับผมผมเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลยนะ อ่าตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนเขาทำ wave บนมาแล้วนะครับเราก็จะไปรอรับ wave บนก่อนนะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเกมเราก็เริ่มเสียแล้วนะครับเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะไปโดนสองรอบนะครับเลนล่างแล้วก็เลนกลางนะ อ่าตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ carry นะครับผมผมก็เลยไม่ได้ไปกันกลางแล้วนะเพราะว่าไปก็กันไม่ได้นะครับผมก็เลยมากันบนไปเลยนะครับ อ่าจังหวะนี้ผมก็เล่นกับฟอร์เรนนะ อ่าฟอร์เรนก็แปะ ulti ลำนะครับ จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยก็ลำเป็นนะไม่ใช่ว่าลำไม่เป็นนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็น Ryoma เนาะมันมี skill หนึ่งไว้หนีนะครับ อ่าพอ skill เขาหมดผมก็จะพยายามไล่นะแล้วก็ตรง buff ฟ้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหมือนเวทป่าเรานะครับเราก็มาช่วยเพื่อนนะ อย่าลืมนะครับผมเวลาเล่นป่าเอ้ยไม่ใช่เวลาเล่น off เนี่ย เราควรดู minimap นะควรเติมเพื่อนด้วยนะครับจริงๆมันก็ต้องทุกตำแหน่งนะที่ต้องดู minimap นะครับ อ่าจังหวะนี้ปลาหมึกหิวนะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ปลาหมึกมานะครับผมเลนดอร์มาเนาะเราไม่มีเลือดเราก็ออกก่อนนะ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าเราจะเห็นว่า wave กลางเนี่ย wave creep ตีป้อมอยู่นะครับ เราก็ต้องรีบไปเคลียร์นะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นรูปแบบเกมนำหรือว่าเกมตาม จริงๆ รูปแบบแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบเกมตามนะครับ ถึงแม้ kill เราจะนำนะ แต่การคุมพื้นที่เราไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูรูปแบบเกมไปก่อนนะ เราจะพยายาม แยกตัวไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตรงกลางเนี่ยเพื่อนเราน่าจะรับป้อมได้อยู่แล้วนะ หน้าที่ของ offlane นะครับ พยายามดัน creep ให้สูงๆไว้นะ สำคัญเลยต้องไม่ตายนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมดันสูงเยอะไม่ได้นะครับ ดันมั่วๆเนี่ยอาจจะโดนฟอร์เรนลำแล้วก็โดนเอเลนดอร์เล่นได้นะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เคลียร์ creep เท่าที่เคลียร์ได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะเล่นกันเนาะแต่คนเราน้อยกว่านะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะไปปิดกลางนะแต่จังหวะนี้ผมเห็นฟอร์เรนนะครับผมก็เลยต่อเลือดไปสักนิดสักหน่อยนะ แล้วก็ไปรอเล่นกลางนะครับ ตรงกลาง roam เราตายแล้วนะเกมนี้เนี่ย roam เราเป็นเอนโซนะครับ ถ้าเกมนำเนี่ยเอนโซจะโหดมากเลยนะ เพราะว่าแค่โซ่เนี่ยก็ทำให้กลัวแล้วนะครับ แต่ถ้าเกมตามเนี่ยก็ เล่นยากนิดนึงนะครับ เกมนี้เขามีเอลสูด้วยนะ เวลาเราเจอ trap เนี่ยเราต้องพยายามเหยียบ trap ด้วยนะครับ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากขึ้นนะ ถ้าเขามี trap แล้วเราไม่เคลียร์เนี่ยเขาจะเห็นพื้นที่ในการเล่นนะครับ เขาก็จะเล่นง่ายนะ อ่าตอนนี้ เลนบนเนี่ยเพื่อนเราบวกนะครับ แล้วก็นาคอสก็ตายไปแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะพยายามเคลียร์ creep นะครับ เลนดอร์เนี่ยเหมือนจะหิวผมเนาะจังหวะนี้ อ่าแล้วก็เล่นไปนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้เอเลนดอร์ไปนะครับ เอเลนดอร์ประมาทนะครับ จังหวะนี้เขาเล่นเยอะไปนะ อ่าระหว่างนี้ก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ รูปแบบเกมตามเต็มระบบนะครับ อ่าจังหวะนี้เอนโซจับโดนนะ แล้วก็มาเล่นกับฟอร์เรนนะครับ จังหวะนี้ฟอร์เรนก็แปะ ulti ได้นะ อ่าจังหวะนี้ก็ลำเราแตกไปเลยนะครับ แต่เพื่อนเราเนี่ยก็ยังได้ฟอร์เรนนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมจังหวะนี้นะ ถ้ารูปแบบเกมตามแล้วแลกกันเนี่ยเราคุ้มกว่านะครับ แต่ก็ไม่ดีเราตายนะ ระหว่างที่เราตายไปเนี่ยก็ไม่ได้มี fight อะไรเกิดขึ้นนะ แค่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดัน wave มานะครับ เลนบนเนี่ยก็เกือบแตกนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็รอเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เนี่ยวิธีจะเล่นให้เกมนำก็คือ อย่างแรกเลยก็คือดัก kill นะครับ อย่างที่สองก็คือรอเอนโซ เกี่ยวแล้วเราเล่นนะ หรือว่าอย่างที่สามเราอาจจะต้องรอฝั่งตรงข้ามพลาดนะครับอ่าจังหวะนี้จะเห็นว่าคิกซี่แลกกับนาคอสไปนะ ก็ถือว่ายื้อได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเขามาตายอย่างนี้นะ ตอนนี้เราก็ต้องรอเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วนะว่าลิเลียเนี่ยติ๊กรวมนะครับ แต่ผมเนี่ยหิว creep wave ล่างเนาะ เพราะว่า creep wave ล่างเนี่ยเยอะนะครับ จริงๆ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเราไปเล่นกับลิเลียเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ เราอาจจะได้ kill เอเลนดอร์นะ แต่จังหวะมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเอเลนดอร์ไม่มาเนี่ยเราก็จะไม่ได้ตังค์นะ อ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเอเลนดอร์อยากจะเล่นเยอะนะครับ ผมก็เลยมาซ้อนลิเลียนะ อ่าจังหวะนี้สลิมตามเอเลนดอร์นะครับ เราเห็นละ เรามี flick นะครับ เราก็เลยตามไปนะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้เอเลนดอร์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายจังหวะเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ จังหวะที่ลิเลียติ๊กรวมนะ สาเหตุที่เราไม่ได้ไปนะครับ อย่างแรกเนี่ย เลนล่างเนี่ย creep มันเยอะนะ แล้วผมเนี่ยต้องการเงินนะครับ ถ้าเราไปแล้วเอเลนดอร์ไม่เดินมาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเดินไปฟรีนะครับ แต่ถ้าเราไปแล้วเราได้เนี่ยมันก็จะคุ้มนะอ่ะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันก่อนนะครับผมฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะลึกไปนะ แล้วก็หาจังหวะเล่นไปนะครับ จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มมาตายทีละตัวทีละตัวแล้วนะ อ่าจังหวะนี้เพื่อนเรางัดโดนนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นนะ ได้คิกซี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ คุ้มมากนะจังหวะนี้ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ รอให้เอนโซเนี่ยดึงโดนนะ ไม่มีเลือดก็รีนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัวแล้วเนาะ จังหวะนี้ก็ต้องหา wave ทำหรือว่าเคลียร์ creep ให้สูงนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ย ถ้ามี Dark เนี่ยเราควรเอา Dark Slayer นะ เพราะว่าจะได้ยื้อเวลาได้นะครับ อ่าตอนนี้เอนโซเนี่ยเห็นคนเยอะกว่านะ เขาเลยหาเล่นนะครับ เราก็ต้องรีบไปเติมให้เร็วที่สุดนะ ตอนนี้นาคอสตี Dark นะครับ เราก็จะไปช่วยเพื่อนนะ ปลาหมึกเนี่ยมาดูนะครับ แล้วก็เน้นคนก่อนนะ อ่าพอเห็นว่ามันพ้นระยะของ Dark นะครับเราก็มาช่วยเพื่อนตี Dark นะ พอเราได้ Dark แล้วเนี่ยเราก็จะพยายามไปคุมตรงกลางก่อนนะครับพยายามคุมพุ่มนะ อ่าระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเอนโซเกี่ยวโดนเนาะผมเนี่ยไม่มี skill แล้วนะครับแล้วก็โดนฟอร์เรนลำนะ จังหวะนี้ก็แตกไปนะตอนแรกเนี่ยรูปเกมเริ่มจะกลับมาดีแล้วนะครับแล้วเรามาพลาดจังหวะนี้เนี่ยมันก็ทำให้รูปเกมเนี่ยเสียนะมาครับผมเดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลยนะระหว่างในเกมเนี่ยที่ผมตายไปนะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นการทำ wave เหมือนเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ wave บนมานะแล้วก็ไปรอรับ wave บนต่อนะครับ สำหรับ item เนี่ยผมจะไม่ออกของกันนะเพราะว่าเราไม่ได้จะเป็นตัวที่ trade ตรงๆนะครับเราจะเน้นตอดแล้วก็ออกนะ อ่า wave บนเคลียร์แล้วเราก็ไปเล่นกลางล่างนะครับ ดู minimap แล้วก็เล่นไปนะ ตอนนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะครับเราก็เลยมาเล่นกับฟอร์เรนนะ อ่าจังหวะนี้ฟอร์เรน flick นะครับ อ่าได้ฟอร์เรนมานะครับแล้วก็มาเล่นกับปลาหมึกต่อเลยนะ แต่คิกซี่มานะครับผมก็เลยต้องดึงทีหนึ่งนะ จังหวะนี้เพื่อนเกี่ยวสวยนะครับ อ่าพอไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับบ้านไปรีนะ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ดึงมาเนี่ยอาจจะโดนคิกซี่ยกแล้วก็ ulti ตายได้นะครับ ควรตาไวนะเวลาเล่นนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ อาจจะต้องยื้อถึงสิบห้านาทีนะ ชิ้นต่อไปผมเป็นเกาะเกิดเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากออก Frost Cape ก็ได้นะแต่ผมเนี่ยต้องการความแรงด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบออก damage เลยนะเน้น poke แล้วก็ออก poke แล้วก็ออกนะครับไม่ได้เน้น trade นะ อ่าระหว่างนี้ก็ไปลองดูตรงกลางนะครับมี buff ฟ้าก็มาเอา buff ก่อนนะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ buff ไปนะครับจังหวะนี้ก็ลองเล่นกับปลาหมึกไปนะ เผื่อว่าเขาไม่มี ulti นะครับพอเห็นปลาหมึก ulti แล้วก็ถอยออกมานะครับ ตอนนี้สังเกตให้ดีนะครับผม Dark Slayer เนี่ยเกิดเลนล่างนะอย่าลืมนะครับเราเป็น offlane นะเราควรไปทำเลนตรงข้ามกับ Dark Slayer นะเพื่อที่จะได้มาคุม Dark Slayer ก่อนนะครับ อ่าระหว่างนี้เนี่ยผมก็ติ๊ก Dark ให้เพื่อนนะเพื่อนเราจะได้ไม่ไปตายจังหวะที่ Dark เกิดนะครับ พอเราติ๊ก Dark เสร็จเนี่ยเราก็จะรีบวิ่งไปเลนบนเลยนะ
刀にお守りをな。約束を心に。
สำคัญมากนะครับจังหวะนี้ไม่ควรตายเด็ดขาดเลยนะครับถ้าตายเนี่ยมีโอกาสเสีย Dark สูงนะ ถ้าตายตัวเดียวนี้ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าตายสองตัวเนี่ย โอกาสเสีย Dark เยอะมากนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมยังไม่เคลียร์ creep นะเพราะว่าไม่เห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยโผล่นะครับพอเราเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยโผล่ตรงกลางแล้วนะผมก็เลยตัดสินใจเคลียร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะรีบเคลียร์นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายหมดนะครับเราก็ต้องไปเอา Dark นะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรีบเปิด Dark นะครับ เพราะว่าเห็นเราเนี่ยโผล่เลนบนแล้วก็เห็นทีมเราเนี่ยเลือดน้อยนะ จังหวะนี้เราก็หาจังหวะดีๆนะครับ นาคอส last Dark ได้นะ แล้วก็โฟกัสตัวหลังๆเลยนะครับ โฟกัส carry นะ จังหวะนี้ได้มาสอง kill นะครับ สวยมากนะ จังหวะนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ตายหมดนะ จังหวะนี้เนี่ยต้องชมนาคอสด้วยนะครับ นาคอสเนี่ย last Dark ได้นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสีย skill กับ Dark แล้วก็นาคอสเนี่ยไป last Dark ได้นะครับทำให้จังหวะเปลี่ยนนะ ถือว่าเกือบซวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเสีย Dark นะ ไม่รู้ว่าจะกันได้หรือเปล่านะครับปลาหมึก ulti โถมมานะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเดินเกม Ryoma นะ หากใครเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปแบบไหน หรือว่าทำคลิปอะไร หรือว่าเดินเกมตัวอะไร rank ไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ถ้าผมมาเห็นคอมเมนต์เนี่ยผมก็อาจจะเอาไปทำคลิปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ